แล้วใครจะไปคิดว่าในซอยอรุณมักกินนอนข้างสถานทูตออสเตรเลีย จะมีบุฟเฟ่อาหารฝรั่งเศสไม่อั้นตลอด 2 ชั่วโมงในงบคนละ1,200แบบนี้ซ่อนอยู่ด้วย วันนี้เราพาทุกคนมาเสพติดการกินกันที่ร้าน Bonjour Bonsoir ด้านหลังห้างสรรพสินค้าวันแบงคอกตั้งอยู่บริเวณชั้น G ของตึกสมาคมฝรั่งเศสกรุงเทพแห่งนี้ ตกแต่งบรรยากาศสไตล์ bistro ให้บริการอาหารเครื่องดื่มแก่พนักงานด้านบนออฟฟิศ กลางคืนแปลงร่างสู่ภัตตาคาร fine dining เหมาะแก่การนัดเดทกับคนรักมื้อสำคัญ ทุกวันพฤหัสบดีตั้งแต่ 5 โมงครึ่งจนถึง 3 ทุ่ม จัดโปรบุฟเฟ่ Eat Me If You Can ฟินไม่อั้นเกือบ 30 รายการทั้งอาหารทานเล่นจานหลักและเครื่องเคียงตลอด 2 ชั่วโมงเต็ม จานแรก egg mimosa ไข่ต้มบดผสมมายองเนสน้ำผึ้งทานคู่กับผักสลัด green cos signature แนะนำอันดับหนึ่งหอยทาก escargot อบเนยกระเทียมตำรับฝรั่งเศสแท้ เนื้อสัมผัสเด้งสู้ฟันกรุบกรอบ มีกลิ่นเฉพาะตัวเล็กน้อยคล้ายผืนป่า ถ้าไม่หลงรักก็รู้สึกเกลียดไปเลยสำหรับเมนูจานนี้ Dauphinois croquette หรือโคร็อกเกะมันฝรั่งผสมครีมกะหล่ำปลีซอสชีสกรูแยร์ leek vinegar ต้นหอมญี่ปุ่นลวกดองน้ำส้มสายชูบอลซามิกโรยถั่ววอลนัท ราดน้ำมันพาสลีย์ homemade pork pâté เนื้อหมูบดผสมตับและสมุนไพรหลากหลายชนิด กินคู่ขนมปัง sourdough แตงกวา หอมแดงดอง มัสตาร์ด whole grain ราตาตูอี้ สตูผักรวมในซอสมะเขือเทศเข้มข้น ตุ๋นเวลายาวนานเพื่อดึงความหวานตามธรรมชาติออกมาสูงสุด Parisian onion soup หัวหอมใหญ่ผัดสีน้ำตาล เสิร์ฟพร้อมขนมปังบาเก็ตโรยชีสกรูแยร์อบกรอบ Traditional coq au vin สะโพกไก่บ้านตุ๋นไวน์แดงเบอร์กันดี ใส่เบคอนลาดง ใช้เวลาอย่างน้อย 1 คืนเต็ม Fisherman bouillabaisse สตูหญ้าฝรั่นใส่ของทะเลสดใหม่ และขนมปังบาเก็ตทามายองเนส ผสมน้ำมันพริกเผ็ดแซ่บซีฟู้ดรีซอตโต้ข้าวอาร์บอริโอซอส bisque ท็อปปิ้งกุ้งขาว หอยเชลล์โฮตาเตะและหมึกย่าง Mussel à la crème หอยแมลงภู่ยุโรปอบไวน์ขาว เพิ่มเนย หอมแดง วิปครีม บีบเลมอน ช่วยตัดเลี่ยนได้ดีมาก โปรวองชาวริซอตโต้ข้าวผัดซอสมะเขือเทศกับผักย่างตามฤดูกาลอร่อยแบบมังสวิรัติ beef bourguignon เนื้อน่องลายวัว ตุ๋นไวน์แดงใส่เบคอนลาดง เคียงมันฝรั่งบดเนียนละเอียด Truffle mac and cheese มักกะโรนีลวก คลุกซอสครีม black truffle โรยเอมเมนทัลชีสลนไฟ สำหรับขนมหวานประจำสัปดาห์สลับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จำกัดเสิร์ฟคนละ 1 อย่าง 1,190 นี้ยังไม่รวมเครื่องดื่มและ service charge 10%ถ้าอยากประหยัดหน่อยก็มีน้ำแร่ขวดละ 30 ใครอยากลองความอร่อยฉบับฝรั่งเศสแท้ๆอย่างนี้ ต้องรีบโทรจองหน่อยเพราะโต๊ะมีจำนวนจำกัดครับผม